นะครับฝรั่งเข้ามาสอบถามแล้วก็เข้ามาชมนะครับชมเจ้าหน้าที่ประเทศไทยนะครับนี่ อย่างรวดเร็ว ก็ทำความสะอาดไปนะฮะนักท่องเที่ยวก็เที่ยวไปเล่นน้ำสงกรานต์ไปนะครับก็ นี่เลยครับนี่คือประเทศไทยนะครับฝรั่งก็ยังเห็นแล้วก็ยังมองเลยครับนี่ฝรั่งเขามองนะครับว่านี่คือประเทศไทยนะครับโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ความสะอาดต้องมาก่อน ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่ถนนสีลมนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับเก็บภาพบรรยากาศของ นักท่องเที่ยว 3 ทุ่ม 40แล้วนะครับของวันที่ 13 เมษายน 2568 ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสะอาดนะครับ ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้ วันนี้เป็นวันสงกรานต์แต่ว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังความสะอาดที่นักท่องเที่ยวเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะครับแต่ว่าวันนี้เราได้เห็นผู้ที่เสียสละวันหยุดนะฮะของสงกรานต์นะฮะแต่นี่เจ้าหน้าที่ที่กำลังทำความสะอาดขอชื่นชมนะครับ คือวันนี้เป็นวันที่ หลายๆท่านมีความสุขนะครับแต่ มีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลและก็ ทำให้บ้านเมืองสะอาดทำให้ถนนสะอาดนะครับเป็นหน้าเป็นตาของผู้คนที่มาท่องเที่ยวและก็ชาวต่างชาติได้เห็นว่าประเทศไทยมีความสะอาด นี่คือถนนสีลมนะฮะเราจะเห็นว่าช่วงเวลาบ่ายโมงจนถึงเวลาบ่าย5 โมงเย็นนะครับผู้คนเยอะมากนะฮะผู้คนเรือนแสนนะฮะแต่ว่างานจบวันนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่มาเก็บและก็ดูแลความสะอาดนะครับเพื่อให้ถนนนะฮะคืนสู่สภาพเดิม เป็นจังได๋พี่น้องนะฮะได้เห็นแล้วบ่นะฮะว่าประเทศไทยเพิ่นเตรียมพร้อมขนาดใดนะฮะเล่นก็เล่นไปนะฮะแต่ว่า เล่นแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะฮะเพิ่นมาจัดการเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องห่วงนะฮะว่าประเทศไทยเพิ่นจะปล่อยให้ถนนที่มีผู้คนเรือนแสนเนี่ย จะสกปรกขนาดใดนะนี่ดูขยะนะฮะ คือสงกรานต์เล่นเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะเล่นเต็มที่นะครับแต่ว่าเราก็ ยากที่จะ เห็นในความสะอาดเพราะว่าผู้คนเยอะมากนะครับพวกกระถ่ายคลิปช่วงบ่ายนะคนเยอะมากคนหลายขนาดนะฮะ ตนาเป็นแยกศาลาแดงนะฮะเป็นถนนพระราม 4มื้อนี้บาโบเองก็ที่ว่าได้มาถ่ายทอดเรื่องเล่าวของ ประเทศไทยนะครับ วันสำคัญนะฮะวันสำคัญวันสงกรานต์แต่ว่าเห็นเจ้าหน้าที่ที่มีการวางแผนนะครับในเรื่องของการเตรียมพร้อมมื้อก็สิมีอีกพี่น้องเอ้ยมื้อก็สิมีอีกสงกรานต์นะครับขยะก็จะมีหลายฝรั่งเพิ่นมองเบิ่งเด้โอ้โหนะ ฝรั่งเพิ่นเคยจะว่าโอ้โหประเทศไทยนี่สุดยอดมากประเทศไทยนี่คือเร็วมากจัดการอย่างรวดเร็วนะครับ พรุ่งนี้คืนสู่สภาพเดิมนะช่วงเช้านะช่วงบ่ายก็จะมีการเล่นสงกรานต์เหมือนเดิมนะครับ จัดการอย่างรวดเร็วนี่คือเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่เขตบางรักนะครับนี่คือการจัดการหลัง งานสงกรานต์จบนะครับถนนสีลม เจ้าหน้าที่ก็เตรียมพร้อมในการที่จะจัดเก็บขยะให้คืนสู่สภาพเดิมนะครับนี่คือประเทศไทยนะครับสุดยอดนะนับถือนะนับถือ นี่คือเจ้าหน้าที่เขตบางรักนะฮะจัดการอย่างเรียบร้อยเลยนะครับคืนพื้นที่จราจรให้เหมือนเดิมนะครับ นี่คือทำการทำงานจริงนะครับนี่เราจะได้เห็นนะครับเจ้าหน้าที่กำลังจัดการ ฝรั่งขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ฝรั่งคงทึ่งนะครับโอ้โหเร็วมากนะครับฝรั่งคิดว่าเร็วมากนะครับตอนนี้ สุดยอดเลยครับสุดยอดเจ้าหน้าที่ นี่ครับสี่แยกศาลาแดงครับพี่น้องครับถนนสีลมช่วงเวลา3 ทุ่มเกือบจะ4 ทุ่มแล้วนะครับ นี่ฝรั่งชื่นชมนะครับประเทศไทยไทยแลนด์ทำงานสุดยอดมากเลยฮะ สุดยอดจริงๆนะครับ เห็นเจ้าหน้าที่คนไทยทำอาจจะทึ่งนะครับอาจจะบอกว่าโอ้โหประเทศไทยจัดการเร็วขนาดนี้เลยครับฝรั่งเข้ามาสอบถามแล้วก็เข้ามาชมนะครับชมเจ้าหน้าที่ประเทศไทยนะครับนี่ อย่างรวดเร็ว บ่าวโบ้ก็อยากนำเสนอในเรื่องราวดีๆนะครับมุมดีๆและก็มุมที่มีผู้เสียสละนะครับเพราะว่ามี บางท่านนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวที่เที่ยวนะอย่างมีความสุขนะฮะแต่ ผู้คนเหล่านี้ก็เสียสละเวลานะครับมาทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับ ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะท่านใด ข้างบ้านที่ว่าอยากจะเห็นเป็นแนวทางก็ยินดีนะพี่น้องเนาะยินดีเบิ่งนะเบิ่งว่าประเทศไทยคนนี้ขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะนี่